สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูติ๊กอีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ 7 เดือนมีนาคม พศ 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องฤดูร้อนนะคะ วันนี้คุณครูติ๊กจะมาสอนกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เราจะมาประดิษฐ์พัดกันค่ะ ประดิษฐ์พัดคลายร้อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ในขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำสีเทียนหรือสีไม้ มาวาดลวดลายหรือระบายสี เพื่อตกแต่งพัดของเราให้สวยงามเลยนะคะ ในวันนี้คุณครูจะทำพัดเป็นสายรุ้งค่ะ คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำด้ามพัดกันนะคะ ให้เด็กๆนำไม้ไอศกรีมมาวางไขว้กันแบบนี้ โดยให้ส่วนปลายทับกันนะคะ จากนั้นใช้เทปใสหรือกาวติดลงไป เพื่อยึดไม้ไอศกรีมให้ติดกันค่ะ จากนั้นพลิกด้านหลังของจานกระดาษ และนำด้ามพัดมาติดด้วยเทปใสได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พัดคลายร้อนของเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ มีส่วนไหนบ้างที่เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆ บอกคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งกับคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ